ก็จะมาชี้แจงเรื่องชุดประจำชาตินะคะที่จะเตรียมใส่ไปประกวด Miss World สองพันสิบสี่ ด้วย รวมถึงสปิริตแรงของญาญ่าอุรัสยาค่ะ
สปิริตแรงสุดๆค่ะนางเอกคนสวยญาญ่าอุรัสยาที่นอกจากจะพยุงร่างมาร่วมงาน โอ เค Awards ด้วยขาที่โดนแมงกะพรุนไฟเล่นงาน หลังไปถ่ายละครที่ปราณบุรีจนเป็นแผลผู้พอง ขึ้นคอนเสิร์ตกับคู่จิ้นหนุ่มณเดชน์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ยังขึ้นรับรางวัลสาวสวยขวัญใจหนุ่มๆในงานนี้ด้วย โดยญาญ่าเผยว่าการเจ็บตัวครั้งนี้มีผลกระทบกับการทำงานนิดหน่อยนะคะ แต่ที่กลุ้มยิ่งกว่าก็คือหวั่นว่าจะเป็นแผลเป็นมากกว่าค่ะ
เป็นแน่นอนค่ะก็ต้องค่อยๆรักษาไปกันเรื่อยๆ ก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะ แต่ว่าด้วยด้วยการที่ไม่ได้พักก็เลยเอ่อเท้ากับข้อเท้าบวม ใช่ค่ะก็เอ่อมันมันเป็นแบบอาการที่แบบใช้เวลาค่ะ ก็อาจจะแบบอีกเดือนนึงก็อาจจะหาย
เห็นว่าไงบ้างแบบเราเจ็บต้องขึ้นเวทีคอนเสิร์ตให้เขา
เขาก็ขอบคุณค่ะ
เขารู้ไหมคะว่าแบบเราแบบ
ดูแลค่ะก็นี่มันต้องแบบว่าพักขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะถามว่าโอเคเปล่าพักไหมอะไรอย่างเงี้ย